มื้อนี้เบญจมาพาพี่พาน้อง เก็บมันฝรั่งพี่น้อง มันฝรั่งเพิ่นเอารถ เพิ่นเอารถไถออกเนาะ นี่จ้ะ เก็บมันฝรั่งซอยน้องเขยจ้ะ โอ้ตก ของเบญจมาบ่ปลูกหลายเบญจมาปลูกห้าหกกอหนึ่งแต่อันนี้เพิ่นปลูกหลายเนาะ เพิ่นเอารถไถ แล้วเราก็มาเก็บ นี่พี่น้อง มาเก็บมันซอยฝาแฝดจ้ะ เอาฝาแฝดโซ่หน่ายเพิ่นเบิ่งแหน่ นี่จ้ะเนาะ เพิ่นก็สิเก็บมันไว้กินทุกปีเนาะพี่น้องปลูกทุกปี ปีนี้เก็บช้าเพราะว่าฝนตก มันก็เจ้าหัวงามงาม อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง มันก็หลายหลาย หกร่อง อันนี้ อันนี้สองร่องเลยนี่พี่น้อง คุณเจ้าของเพิ่นน้องเขยจ้ะ เพิ่นจะเอารถไถเนาะพี่น้องเนาะ เนาะจ้ะ อันนี้มันฝรั่งเนาะ มันฝรั่งมันก็จะเด่นออกแบบนี้แหละจ้ะ ง่ายสะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะบ้านเขาเจ้า แต่คนเก็บเมื่อยพี่น้องจ้ะ นี่มีตัวซอยสี่คนจ้ะ เห็นไหมจ้ะ มันมันก็จะกระเด็นออกนี่เนาะ จ้ะ หัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นเอารถปั่นออกนะจ้ะเนาะ เก็บมาแล้วก็สิมาเทใส่นี่ไว้พี่น้องใส่ถาดไว้ เอาผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อนเนาะ อาทิตย์หนึ่ง เขาเจ้าก็สิมาเก็บลงไปไว้ห้องใต้ดิน เพราะว่าไปแต่กินหน้าหนาวพี่น้อง การเก็บมันฝรั่งของ คนฟินแลนด์ชนบททางภาคเหนือเนาะ ประเทศฟินแลนด์ โปซิโอจ้ะเนาะ นี่สองร่องเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้หมดเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิต่อจั่งซี้ล่ะขึ้นเป็นชั้นๆวางไว้เนาะ น่ะ เก็บแล้วเรียบร้อยพี่น้อง จะมีสองสีเนาะ สีแดงกับสีขาว ความแซ่บก็บ่ได้แตกต่างอิหยังกันมากมายดอกจ้ะ ก็จะเอามาผึ่งเนาะ ผึ่งใส่กล่องใส่ถาดบ่ ถาดไม้เนาะ ถาดไม้แบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ถาดไม้แบบนั้น เป็นการเก็บอาหาร ของ คนชนบทเนาะพี่น้องเนาะ ของชนบท อืม บ่แตกต่างกับบ้านเฮาดอก บ้านเฮาก็สิปลูกข้าว
เอามาตากแดด
เออ ปลูกข้าว อันนี้เขาเจ้าก็สิปลูกมันฝรั่ง ปลูกมันฝรั่ง มันแห้งแล้วเขาเจ้าก็สิเก็บ เก็บลงเนาะ เก็บลงห้องใต้ดินไว้แต่กินหน้าหนาว ถามว่าซื้อกินแพงบ่ บ่ได้แพงอิหยังมากมายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็น แบบใดล่ะ พ่อแม่เขาเจ้าพาเฮ็ดมาเนาะ แดดพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเพิ่นก็เฮ็ดตามพ่อแม่เพิ่นไว้ นี่จ้ะ ก็สิตากแดดไว้มันแห้งเป็นอาทิตย์พู้นล่ะ ยามคืนติดลบ เพิ่นก็สิหาแนวมาคลุมไว้เนาะ มันแห้งแล้วเพิ่นก็จะลงห้องใต้ดินนี่จ้ะ ห้องใต้ดินเนาะ อืม พู้นลงไปพู้นเนาะ มืด อืม ห้องใต้ดินเขาเจ้าเนาะ จะไว้ได้กินหน้าหนาวจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ การเก็บมันฝรั่ง เก็บมันฝรั่งซอยฝาแฝดจ้ะ อืม จ้ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมเบญจมาสไตล์ข่อยเนาะจ้ะเนาะ